สวัสดีครับผมสายเนมิสิกครับ โอ้เสียงดีมากตัวนี้โอเคสวัสดีครับผมสายเทมิสิกครับอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆกันต่อนะ ผมเจอ W18 อยู่ตัวหนึ่งนะครับผมเป็น Morris ป้ายเหลี่ยมตัวนี้เป็นป้ายเหลี่ยมเป็นรุ่นเก่าสังเกตดูนะกีตาร์ Morris อ่ะ ป้ายเหลี่ยมกับป้ายกลม เนื้อไม้หรือว่า รูปร่างมันจะแตกต่างกันไปนะครับผมมันมีป้ายเหลี่ยมกับป้ายกลมป้ายเหลี่ยมก็คือเป็นปีเก่ากว่านะครับผมอย่างตัวนี้ W18 คือตัวนี้สภาพดีมากเลยสภาพสวยนะครับผมแต่ว่ามันจะมี ไอ้เจ้าของเดิมอ่ะเขาติด เขาเรียกอะไรนะ ที่เก็บ pick เนี่ยเขาติดที่เก็บ pick มา อันเก่ามันเก่ามากผมก็เลยแกะออกแต่ทีเนี้ยสีอ่ะมันก็จะมีรอยสติกเกอร์ตัวเก่าที่เขาเคยติดมาผมก็เลยเอาอันใหม่แปะมาให้ผมก็เลยแปะมาให้แบบนี้นะครับผม เวลาเราเล่นเสร็จเราก็เอา pick เก็บไว้ในนี้ได้เลย แค่นี้เองหรือใครอยากจะแกะออกก็ได้นะโอเค ขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังครับผม W18 Morris น่าเล่นมากนะครับผม จริงๆ Morris มันน่าเล่นเกือบทุกตัวแหละเอาจริงๆเลย ขออนุญาตเอา capo ออกก่อนเมื่อกี้ลืมเวลาผมเล่นกีตาร์ผมชอบใช้ capo แป๊บหนึ่ง <coughs> เสียงดีนะใครที่กำลังมองหากีตาร์เอาไว้เล่นในวงเล่าตัวนี้สายเพิ่งขึ้นใหม่นะบางทีมันอาจจะมีเพี้ยนบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไป มันก็เป็นธรรมชาติของกีตาร์นะครับผม ได้แล้ว ใครที่กำลังมองหากีตาร์เอาไว้เล่นในวงเล่านะครับผมเล่นเถอะแบรนด์ Morris ใครๆก็รู้จักนะครับผม ไม่ผิดหวังแบรนด์เนี้ย <laughs> ผมนี่เชียร์ Morris เลย <laughs> ผมเองก็เป็นคนสะสม Morris เหมือนกัน ผมขอเล่นได้ไม่เยอะนะพอดีว่านิ้วผมไม่ค่อยดีนะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม ก็โอเคนะครับผมใครที่กำลังมองหาเอาไว้ฝึกเล่นหรือเอาไว้เล่นในวงเล่าก็ได้ที่กำลังเริ่มเล่นก็ตัวนี้ก็โอเคนะครับผมอีกตัวหนึ่ง โอ้เสียงออกเป็นเม็ดเลย เนี่ย Morris กีตาร์ญี่ปุ่น ไว้ใจได้ <laughs> โอเคตัวนี้สภาพโดยรวมแล้วถือว่าสวยนะครับผมเดี๋ยวผมไล่ให้ดูสภาพเลยนะครับผมช่วงนี้มาไวไปไว หัวเอาไปทำความสะอาดนิดนึงนะผมเอาผ้าลูบๆเฉยๆแต่จริงๆก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละผมทำความสะอาดไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมหัวสวยเลยนะครับผมลูกบิดเดิมๆนะครับเป็น Morris ลูกบิดเหล็กครอบนะครับผม โอเคพูดผิดไม่ได้ตอบ Morris ตรงขอบอาจจะมี เล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผมตรงคอยังสวยอยู่เลยนะครับนี่คอเป็นลายไม้มะฮอกนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นมะฮอกกานีเต็มที่ก็จะเป็นพวก รอยสะกิดเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นี่นะอันนี้น่าจะเป็นคราบนะลูกค้าค่อยๆไป หาน้ำยาอะไรเช็ดอีกทีก็ได้นะเนี่ยอย่างพวกแบบนี้เป็นคราบหมดเลยนะครับผมลูกเดี๋ยวตอนส่งเดี๋ยวผมจะเช็ดให้อีกทีก็ได้นะครับผมข้างๆสวยเลยนะครับผมอาจจะมี เนี่ย มันเหมือนติดคราบขาวๆอ่ะเราลองดูประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ สวยข้างๆสวยข้างหน้าก็สวยหมดเลยแค่ตรงนี้มันมีรอยติดสติ๊กเกอร์ของที่เขาติด pickguard ติดที่ใส่ pick นี่แหละผมก็เลยเอาอันใหม่มาให้อันเก่าถอดทิ้งนะครับผม ข้างหน้าสวยเลยนะครับผมสภาพดีเต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวตรงที่แถวๆนี้ที่ผมเล่นไปเมื่อกี้แค่นั้นเอง นอกนั้นแล้วก็จะมีช้ำๆเล็กน้อยเห็นไหมประมาณนี้นะครับผมแต่จริงๆถ้าเราไม่สังเกตจริงๆจะมองไม่เห็นเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากสภาพโดยรวมแล้วถือว่าสวยนะครับผมสายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์10นะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,950 นะครับผมท่านใดสนใจก็ทักแชทปิดได้เลยนะครับผมรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้นะครับผมมีทั้งแบบโอนเต็มแล้วก็เก็บปลายทางเก็บปลายทางก็มัดจำ500ส่วนที่เหลือก็จ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะครับผมถ้าเจอใน YouTube add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะครับ Morris W18 นะครับผม Japan สวยๆนะครับสภาพดีนะแจ้งไว้ก่อนตัวนี้สภาพสวยเลยเสียงดีด้วยพกป้ายเหลี่ยมอ่ะจริงๆอ่ะเล่นไปเถอะ น่าเล่นพกป้ายเหลี่ยม มันเป็นปีเก่า โอเคฝากด้วยครับสวัสดีครับ